ชาวเน็ตปรบมือรัวๆให้กับคำตอบแอฟต่อดราม่าไม่แซ่บสมเป็นพิธีกร3แซ่บรับหน้าที่พิธีกรรายการวาไรตี้ที่แซ่บที่สุดใน3โลก3แซ่บมาสักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับคุณแม่สุดสตรองแอฟทักษอรแต่จนกระทั่งเปลี่ยนพิธีกรอีกรอบจากกาละแมเป็นหนุ่ม กรรชัยแล้วสาวแอฟก็ยังไม่วายเจอดราม่าข้อหาเดิมๆอย่างเช่นไม่เปรี้ยวไม่แซ่บสมกับเป็นพิธีกรรายการ3แซ่บโดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ถือโอกาสเคลียร์เรื่องนี้ยืนยันรู้ตัวว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่บกพร่องพร้อมปรับปรุงให้ดีขึ้นไปส่วนเรื่องที่คนมองว่าไม่แซ่บสมกับเป็นพิธีกร3แซ่บนั้นอยากให้มองว่าคนเราแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ความแซ่บแตกต่างกันตัวแอฟได้รับความไว้วางใจและเชื่อใจจากคุณนิด อรพรรณที่ติดต่อมาว่าอยากได้คาแรคเตอร์พิธีกรแบบแอฟซึ่งแอฟก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไป ซึ่งคำตอบดังกล่าวของสาวแอฟก็โดนใจชาวเน็ตที่ได้ฟังสัมภาษณ์ออกจากปากเธอและก็ชมว่ามันเลิศมากไม่ว่าคำถามจะดราม่าแค่ไหนแม่แอฟก็เอาอยู่ใช้ความนิ่งสงบสยบทุกประเด็นน่านับถือจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ